สามารถลงเป็นใบได้นะครับเพราะว่าระบบ เอ ไอ มันตรวจจับขนาดเราเขียนอักษรแผงนะครับมันก็ตรวจจับนะครับมันก็คือผมโดนสองวัน ผมโดนตั้งแต่วันที่มีลาวพัฒนานะครับแล้วอีกวันหนึ่งผมก็โดนแล้วถ้าแม่แม่แม่สังเกตดูนะครับลาวเดี๋ยวนี้ก็คือเมื่อวานฮานอยผมก็ให้เป็นใบไม่ใช่ผมให้เป็นเป็นเขียนตัวเลขนะครับถ้าเขียนตัวเลข เอ ไอ มันจะไม่มันจะตรวจจับไม่ได้นะครับแต่ว่า ถ้าเรา ถ้าเราเอาแบบใบเป็นไปลงน่ะมันเหมือนมันท้าทายมันนะครับเพราะว่ามันมันมัน เอ ไอ มันตรวจจับอยู่ว่าเราทำความผิดตอนนี้เอออ่ะ เข้าไม่ได้เนี่ยทำไมพี่เข้าไม่ได้อะทำไมคนอื่นเขาเข้าได้อะผมก็ไม่รู้แล้วอะครับ ลองต้องลองให้จบไลฟ์ก่อนแล้วค่อยเข้าไหมเพราะว่าเนี่ยคนเข้าไปเรื่อยๆคนเข้าไปร้อยห้าสิบกว่าคนแล้วครับ คนเข้าไปร้อยห้าสิบกว่าคนแล้วนะครับเนี่ยเข้าเรื่อยๆเลย แม่แม่กดนึ่งให้ผมแน่ใครเข้าไปแล้วเข้าไปกันอยู่ยาวๆนะครับ เออแล้วถ้าเจอมิจฉาชีพนะผมบอกก่อนถ้าเจอมิจฉาชีพอะไรแบบเนี้ยอย่ากดเข้าไปนะครับรัฐบาลด้วยแม่แม่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วย <coughs> ทำยังไงอะแล้วครับอยากได้ ถ้าพิมพ์ระบบดูดไม่เป็นทักแชทเลยให้ไปพิมพ์นอหนู กับเลขเก้า ระบบมันจะดูดนะครับ เออถูกที่สุดแล้วครับวันนี้เอาไปใช้เลยถ้าอันนี้เอาไปให้คุณพ่ออันนี้เอาไปใช้เองสำหรับผู้หญิงที่แบบว่าชอบเที่ยวกลางคืนชอบเที่ยวผับอันนี้ก็จะเป็นถ้าสีชมพูจะเป็นผู้หญิงสายหวานครับสายหวานสายที่แบบว่าทำงานออฟฟิศ แล้วถ้าไม่ทักนะถ้าฉีดแล้วเขาไม่ทักนะมาถีบผมเลย ผมกล้าให้ถีบแล้วผมคืนเงินให้ด้วยครับจริงๆพี่ๆแม่ๆต้องเปิดใจดูแล้วจะรู้ว่าน้ำหอมผมนะ ใช้แล้วละมุนผมบอกเลยเนี่ยผมผมพูดเลยนะ อันนี้ไม่ได้ว่นเวอร์นะไม่ได้แบบมีหน้าม้า เป็นมาดามเนี่ยเมียฝรั่งเนี่ยครับ คือตอนนี้ติดน้ำหอมผมไปแล้วเนี่ยล่าสุดเพิ่งมาเอาไปเนี่ยครับเพิ่งมาเอาของผมไปเนี่ยสีม่วง ตอนนี้เขาใช้สีม่วงกับสีชมพู เมียมาดามมารู้ไหมเมียมาดามคือเมียฝรั่ง นู่นดังไปถึงประเทศลาวแล้วครับอันนี้พูดจริงน้ำหอมผมอ่ะ เพราะว่าเอาไปให้น้องคนลาวน้องคนลาวว่าน้ำหอมน่ะหอมมากอ่ะผมถามหน่อยน้ำหอมหอมไหม แม่แก้วอุดรรับน้ำหอมพิมพ์นอนหนูเลขเก้าเลยระบบมันจะดูดครับแต่มันจะดูดช้า เสียแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะแล้วได้น้ำหอมตั้งสามขวดครับเอาไปเถอะแต่ถ้าวันนี้จะเอาธูปเหลือร้อยสิบเก้าบาทรหัสททงเลขเจ็ด แต่ถ้าอยากได้เซตเนี้ยคือผมเป็นสะพานบุญให้แล้วไม่ได้อะไรเลย ก็คือมีปีเสียหนึ่งเส้นแล้วก็มีธูปดอเด็กเก้าสิบแปดให้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยมีแค่สิบห้าชุด เอฟเลยครับเอาน้ำหอมหอมไหมถามก่อน <coughs> ถามถามถามก่อนแม่แม่อาจารย์อย่าเอาปลาร้ามาราดนะไม่เอาครับ เราจะไม่ทำร้ายตัวเองครับคือแบบ <laughs> ไม่ครับคือ วัดใจกันเลยครับจริงๆมัน <coughs> เราเอา คือมันเป็น character ของใครของมันนะครับแต่ถ้าจะให้ผมเอาปลาร้า มาราดตัวเองมันไม่ใช่ character ของเราไงเออแต่ถ้าเต้นแบบว่าเหมือนไม่เข้าแล้วเต้นให้ดูอะไรแบบเนี้ยผมก็กล้าเต้นนะเออ อานอหนูเก้าใครจะ เอฟ น้ำหอมแม่ผมให้วันนี้เอาเลยอ้าวผมยังไม่เห็นอีหยังเลยเพราะว่ามันปิดกั้นผมเห็น มันปิดกั้นเพราะว่า ผมโดน เอ ไอ มันตรวจจับภาพแล้วมัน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 ไม่ให้ผมลงภาพครับ แม่เบิ้งอ่ะเฟซผมน่ะโดนแดงสองเฟซแล้วตอนเนี้ย อืมแต่ว่าถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือน่ะแล้วไม่ได้ใช้เป็นภาพอ่ะ ได้ เออผมถึงทำกลุ่มขึ้นมานี่ไง เพราะว่าเวลามันมีปัญหาเข้าด้อมด่วนตอนนี้ มิจฉาชีพอยู่มันไปปักลิงก์หรือเปล่าเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ เนี่ยร้อยแปดสิบเอ็ดคนแล้วเข้าฟรีเนี่ยเข้าไปโลดครับ เออเดี๋ยวมิจมิจฉาชีพมันน่าซิอยู่ในนั่นแหละเดี๋ยวมันสิแต่ตอนตอนนี้มันยังไม่วางลิงก์หรอกนำอยากให้นอหนูเลขเก้า ฉีดเลยครับสีม่วงแนะนำผมเลยแนะนำสีม่วงแต่ถ้าผู้ชายแนะนำสีฟ้าแต่ถ้าลูกคุณหนูให้ใช้สีชมพู กลิ่นรสวานิลา มาถีบผมเลยถ้าไม่หอมนะผมกล้าท้าเลยน้ำหอมนะ ไม่อยากจะพูดจริงๆเอาไปใช้อะแล้วจะรู้เลยครับว่าหอมไม่หอม อ่ะวันนี้ ใส่แว่นก่อนนะครับเถาแล้ว สายตาก็บ่ดีเนาะ เห็นข่าวอันนั้นก็สงสารเขาเนาะ ที่แบบว่า ไปหาหมอครับแล้วหมอหมอที่ไปบอก ไปหาหมอแล้วบอกหมอว่าเป็นตาแดง แล้วหมอดันวินิจฉัยผิด หมอดันวินิจฉัยว่าเป็นโรคอะไรนะ แล้วทีนี้ไปฉีดยาเพ แล้วที่มาร้องเรียนกับสายไหมต้องรอดอะครับแบบผมเห็นแล้วแบบสวยด้วยเออสวยด้วยครับ ถ้าใครได้ดูข่าววันเนี้ย แบบ คือแบบตัวเขาเหมือนเป็นอะไรเขาเรียกเป็นพาร์กินสันนะคือทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้เป็นเขาเขาเป็นคนปกติอะครับแต่คือไปทำให้ไปหมอหมอต้องรับผิดชอบนะถ้าเคสแบบเนี้ย เออ เดี๋ยวปล่อยรัฐบาลด้วยแม่แม่กดไลค์กดแชร์กดหนึ่ง ใครยังไม่เข้าด้อมนะรีบเข้าด้อมนะครับด้อมเข้าฟรีเด้อ ผมบอกเลยด้อมเข้าฟรีไม่ด้วยนะขอบคุณหลายๆช่องที่นำเสนอนะครับผมก็มี YouTube แต่ว่าผมไม่มีเวลาเด้อ โอ้ยบะมีน ไม่ใช่กลุ่มรายเดือนครับเป็น ไลน์ Open Chat เพราะว่า ตอนนี้ระบบ เอ ไอ มันตรวจจับหนักมากมันไม่สามารถลงใบแนวทางได้ก็เลยจะให้คนมาเอาอยู่ในห้อง เนี่ยชัดเจนนะพูดกับแอดมินแล้ว ใครยังไม่เข้า ไลน์ Open Chat เอาแค่สามร้อยครับไม่เอาเยอะเดี๋ยวมีโจร เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ย <coughs> เห็นไหมนี่เท่าไหร่แล้ว เข้าฟรีนะครับ สองร้อยสามเนี่ยจะเต็มแล้ว สองร้อยสามครับ ไลฟ์เสร็จผมจะลบลิงก์ทิ้งนะใครยังไม่เข้ารีบเข้า เนี่ย ส่วนขนมไทยนะครับ ขนมไทยอ่ะงวดเนี้ยถามว่ามั่นใจไหมผมมั่นใจเลขสูตรมากแต่ผมไม่ แต่ผมบอกเลยนะครับว่างวดเนี้ย ไอ้เลขที่มันจับคู่กันน่ะมันอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้เพราะมันเป็นเลขที่ มันเป็นเลขไม่สวยอ่ะแม่เข้าใจไหมพี่ๆเข้าใจว่ามันเป็นเลขบ้องงามไหมเออ มันเป็นเลขบ้องงามไหมนี่นี่อันนี้คือขนมไทยนะ สามสี่หนึ่งสี่แล้วก็เก้าสามเลขสูตรเนี่ยวันเนี้ยที่ผมจะปล่อยเนี่ยผมบอกเลยที่ผมจะปล่อยเนี่ยเพราะว่าในกลุ่มผมปล่อยไปแล้วแล้วเดี๋ยวผมลงให้ใน Open Chat แต่ในเพจผมยังไม่ปล่อย ในเพจผมยังไม่ปล่อยนะผมพูดเลยเพจผมยังไม่ปล่อยแต่ถ้าอยากได้ก่อนเข้ากลุ่มแล้วกลุ่มไม่ได้เสียตังค์เพราะผมบอกแล้วว่า คือระบบ เอ ไอ มันตรวจจับนะครับอีกสองนาทีผมปล่อยให้แนวทางแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม ไปเอาไลน์สักครู่หนึ่งนะมันเป็นอะไรแต่ทำไมบางคนกดเข้าได้ครับ สงสัย <laughs> ไม่มีพื้นที่ต้อนรับหยอก <laughs> เขาเนี่ยเขาก็เข้ากันอยู่เด้แป๊บหนึ่งครับ แป๊บเด้อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่นี่เห็นไหม ถ้าใครดูอยู่หน้าเพจวันนี้ผมจะลงข้างใต้นี้นะครับเพราะว่าลงเป็นใบไม่ได้แล้ว เอ ไอ มันตรวจจับผมอยู่ ไม่รู้ว่ามีคนรายงานหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ย นี่ผมจะลงให้แบบนี้เหมือนเมื่อวานไหน นี่ <coughs> ผมจะลงให้แบบนี้ถ้าแบบนี้มันลงได้แต่ถ้าลงเป็นใบ ลงเป็นใบแบบเก่ามันลงไม่ได้แล้วครับเพราะ เอ ไอ มันตรวจจับผมนี่นี่เห็นไหม นี่ วันนี้ผมก็โดนวันที่ฮานอยเข้า มันลบรูปผมออกนะครับเอออันนี้เหมือนมาก นะครับล้อเล่นกันล้อเลียนกันซื่อๆอย่าไอ้ นี่แล้วส่วนรัฐบาลงวดนี้ให้หนึ่งกับสี่ ไม่ต้องคิดเยอะรอบนี้คือเข้าเข้าก็เข้าหลุดก็หลุดครับมีให้แค่นี้แต่ว่าสายด่วน ดูก่อนนะครับบางทีก็ไม่บางทีก็อาจจะมาย้ำตัวเก่านะครับอาจจะไม่มีตัวใหม่เพราะว่างวดนี้ก็ ใส่ใจมาให้แล้วอันนี้คือขนมไทย งวดนี้ขนมไทยนะครับก็จะเป็นเลขสูตรแล้ววันนี้ขนมไทยแล้วก็อย่าลืมอย่าเพิ่งออกไปเป็นใบนะครับ เป็นใบกดหนึ่งแล้วจะปล่อยรัฐบาลอ่ะรัฐบาลงวดนี้ ฝากแม่แม่พี่ๆลง YouTube ด้วยวันรัฐบาลงวดนี้นะให้หนึ่งกับสี่ฟันที่หนึ่ง ฟันหนึ่งก็คือไม่พลิกไม่พลิกไม่ไม่ไม่พลิกแพงนะครับรอบนี้มั่นใจว่าเลขสูตรยังมานะครับสามหนึ่งสี่แต่ไม่มั่นใจว่าจะจับคู่หรือเปล่าแต่ถามว่ามันสามตัวนี้มั่นใจตัวไหนมั่นใจ หนึ่งสี่นะครับ นี่รอบที่แล้วตัวกลางนะเข้าเก้าสี่นะครับรอบที่แล้วตัวกลางเข้าเก้าสี่นะนี่ รอบนี้มั่นใจหนึ่งสี่นี่คือชุดเต็มสำหรับรัฐบาลแคปครับ ได้แล้วไปซื้อนะครับถ้าชอบซื้อเลยแต่ถ้าไม่ชอบรอหลายสำนักอย่าแคปเยอะเดี๋ยวมัน จะไม่ถูกงวดนี้รัฐบาลอันนี้นะขนมไทยนะหนึ่งกับสี่ฟันหนึ่งให้หนึ่งสองหนึ่งแปด สี่ห้าแล้วก็สี่หกสามตัวผมให้หนึ่งเก้าสามหกหนึ่งสองช้อนเดียวให้เก้าหนึ่งสี่ ถ้าใครดูไลฟ์สดจะรู้ว่าเป็นเลขธูปแตกนะครับจากวัดเขาช่องลมเลขนี้ที่ผมจุดนะครับเลขนี้เลขธูปแตกส่วนมักแหงจะเป็น หนึ่งหกแล้วก็ระวังกลับหัวไว้แล้วนะครับแล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็ถ้าไม่ชอบแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสี่สองแล้วก็เลขที่น่ากลัวที่สุดนะครับก็คือเลขสามศูนย์ แคปจ้ะ รัฐบาลปล่อยแล้ว อะไรเนี่ยรบกวนแอดแจ้งด้วยนะคะถ้าสินค้าหมดจริงๆอ่ะพร้อมทันไหมทันไหมด้อมเต็มอีกแล้วเหรอ ป้าดคนคนคนแบบว่าคนเข้าหลายเลย ด้อมเต็มแล้วตีย่างยังไม่เต็ม ด้อมด้อมซี่ร้อย เดี๋ยวลงไลฟ์เสร็จไปกดเข้าด้อมใครกดไม่ได้นะครับเพราะว่ายังมีพื้นที่อยู่หวยเป็นแค่แนวทางนะเลขเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสตินะครับแล้วก็ไม่ปักเว็บพนันใดทั้งสิ้นระวังโจรมิจฉาชีพนะครับรัฐบาลปล่อยให้แล้วไปดูงวดนี้ก็ ให้เต็มที่แล้วใส่ใจเต็มที่นะครับและจากใจวันนี้ขอมีโชคมีลาภร่วมกันสวัสดี